เนี่ยคุณอำนาจนางไม่รู้อยู่เฉยๆหรอกทุกคน ทุกวัน ทำนู่นทำนี่ทำนั่น นางหายป่วยนะนี่
นี่จับปลาได้ไหม
นางหายป่วย <coughs> สองวันสามวันที่ผ่านมา คุณอำนาจป่วย ป่วยแบบนอน ตื่นเช้านอน ตื่นขึ้นมากินกาแฟ กินยา นอน เที่ยง ตื่นขึ้นมากินยา กินข้าว นอน ตกเย็น กินข้าว กินยา นอน สามวันทุกคน วันนี้คน วันนี้คนชั่วขึ้น นางเหมือนกับแพ้อาหารหรือเปล่ากบก็ไม่รู้ นางทั้งอ้วก ท้องเสีย เวียนหัว แม่กบก็เหมือนกัน หลังจากงานแต่งอะ ตอนงานแต่งไม่เป็นไรนะ ทุกคนแบบเหมือนกับใจสู้ <laughs> ก่อนเตรียมงาน หลัง หลังเก็บงาน เก็บของ เก็บอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ก็แบบ ก็แบบทุกคนก็ยังโอเคอยู่ ผ่านงาน ผ่านวันงานมาประมาณ สามสี่ วัน เพิ่งจะมาออกอาการทั้งแม่ทั้งลูกเขย แม่ก็ท้องเสีย เวียนหัว พาไปหาหมอ พ่อก็ พ่อก็ พ่อก็เหมือนกับพวกเราแหละ ตอนนี้พ่อกบก็อาการไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ พ่อกบก็อาการแย่ลง ตอนแรกกบก็จะพาท่านไปนั่งเครื่องบินใช่ไหม เหมือนที่กบพูดไว้น่ะทุกคน แต่ท่านบอกกบว่าไม่เป็นไรท่านจะไปกับลูกชายพระของท่าน กบก็เออโอเค ถ้า ถ้าท่านอยากไปกับพระลูกชายก็ ก็ไม่เป็นไร กบก็บอกท่านว่าโอเค ตอนแรกกบก็จะพาไป ลูกชายพ่อเขา อ่า ภรรยาเก่าของพ่อใช่ไหม เขามีลูกกันหลาย หลายคนแหละ สามคน ก่อนที่จะมาแต่งงานกับแม่กบเนี่ย แล้วก็ลูกของภรรยาเก่าของพ่อเนี่ย ที่เป็นพระเนี่ย ในงานแต่งอ่ะ เขาเป็นเจ้าอาวาสวัดทุกคน เป็นเจ้าอาวาสวัด แล้วทีนี้ ก็คงอยากจะให้ลูกชาย ให้ลูกชายพาไปอะไรแบบนี้แหละ อันนี้กบคิดนะ เขาก็สัญญาว่าเขาจะพาพ่อไปไป นั่งเครื่องบินไปเชียงใหม่อะไรแบบนี้แหละไปเที่ยว ตอนแรกกบกบวางแผนไว้แล้วว่าเออ จะพาพ่อไป นั่งเครื่องบินจากบุรีรัมย์ทุกคนแล้วก็ไปลงดอนเมือง แล้วก็เหมาแท็กซี่ไปอยุธยาเพราะว่าจากกรุงเทพไปอยุธยามันไม่กี่กิโลร้อยกิโลไหมกบไม่แน่ใจเออแบบอยากพาพ่อไปเที่ยวอยุธยา พวกเราวางแผนกันเรียบร้อยจะซื้อตั๋วเครื่องบินละ วางแผนกันเรียบร้อยว่าจะไปแบบไหนจะเหมาแท็กซี่แบบไหนเพราะเราก็ contact กับแท็กซี่เอาไว้แล้วอะไรแบบนี้ พูดเรื่องเหมาอะไรแบบนี้ แต่พอพอวันจะไป แล้วเราก็ไปถามพ่อว่าโอเคฉันจะวางแผนเรียบร้อยแล้วนะฉันจะพาเธอไปแต่พ่อก็เลยบอกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่ออยากไปกับพระลูกชายพระของเขา โอเคผมก็เลยคุยกับคุณอำนาจว่าเอองั้นก็เอาที่พ่อ ที่พ่ออยากทำ แบบไม่ขัดใจอ่ะเออกบก็กบก็ไม่อยากขัดใจพ่อ ก็ ก็เอาเอาตามที่พ่อ ตัดสินใจกบก็บอกพ่อแบบนี้ ก็เลยยกเลิกการการยกเลิกแผนที่จะพาพ่อนั่งเครื่องบินท่านก็คงอยากจะให้ลูกชายพาไปแหละมั้งอันนี้ความคิดของพวกเรา ลูกชายท่านน่ะ หลวงพ่อน่ะ เป็นเจ้าอาวาสที่วัดใช่ไหม งานแต่งน้องสาวกบก็มาในในคลิปก็มี ก็โอเค แต่ตอนนี้พ่อกบก็รู้สึกว่า ก็รู้สึกว่าพ่อไม่ค่อยแข็งแรงแล้วแหละทุกคน กบก็ไม่อยากพูดอะไรมากกบก็รู้สึกแย่ โอเคไปดูต้น ต้นนั้นกันดีกว่าทุกคนก่อนไปดู ก่อนไปดูต้นนั้นน่ะ นี่ทุกคน ที่บ้านเนี่ย ที่บ้านกบอ่ะจะเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเยอะนี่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 เยอะมากทั้งเป็ดทั้งไก่ วันนั้นอีกามันจะบินโฉบมาทุกคนบ้านกบอ่ะ จะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เยอะใช่ไหมกามันจะเยอะมากมันบินมามันจะมาเอาลูกไก่มาเอาไข่ ทีนี้เสร็จกบจะให้ดูมันอาจจะสกปรกนิดนึงเพราะกบเลี้ยงเป็ดกับเลี้ยงไก่นะฟาร์มของกบมันไม่ใช่ฟาร์มมันเป็นบ้านธรรมชาตินี่แต่นี่มีไข่ไหม นี่เห็นไหมทุกคน ทั้งไก่ทั้งเป็ดอยู่ด้วยกันเลยเห็นไหม ข้างในนี่เยอะมากหลายฟองมากทุกคนเป็ดไก่เนี่ยทำไมคุณอำนาจทำไอ้เขียวๆเนี่ยเพราะว่า เพราะว่าไอ้ไอ้กามันบินลงมาโฉบเอาไข่ ไข่ในนี้เอาไปได้ยังไงอันนี้ก็จะมีรังอีกอันนึงนี่ตรงนี้อันนึงอันนี้อันนึงอันนี้อันนึงไปเราไปดูกันข้างใน
มีใครซื้อไหมมีใครซื้อไหม
ทุกคนบ้านมันบ้านอันนี้มันจะอันนี้หน่อยนะ อันนี้มันเป็นธรรมชาติจริงๆธรรมชาติที่แบบว่าธรรมชาติ นี่ ทุกคน เห็นไหมคะ อันนี้อีกอันนึง เมื่อกี้อันนึงเยอะ ไอ้เมื่อกี้เยอะเหมือนกัน หลายฟองเหมือนกันที่อยู่ในที่มีเขากำลังฟักตัวอยู่ มาดูนี่อีก นี่ ทุกคนเยอะมาก แล้วมาดูอีก เขากำลังทำอยู่ เขากำลังฟักไข่ เขากำลังกกไข่ของเขาอยู่ แต่ไม่รู้ว่ากี่ฟองเยอะเหมือนกัน นี่อีก ตรงนั้นอีก แต่ว่าตรงนั้นยังไม่มีไข่ เห็นไหม แล้วกบจะให้ดูว่าแม่เก็บไปเยอะมาก แล้วกบจะเอาไปให้ดูนะ ว่าแม่เก็บ เก็บไปเยอะมากเลยนะ ทุกคน แม่เก็บไปให้พวกเรากิน ทุกคนดูนี่ แม่เก็บมา เยอะมาก เยอะจริงๆทุกคน เห็นไหม แล้วมีแต่ฟองใหญ่ๆ นี่กบทำกินไปแล้วนะ ทำผัดกะเพราไข่ดาวนู่นนี่นั่น ไม่อด ถึงบอกไงว่า ถ้าเรากลับมาอยู่บ้านเรา ถ้าเรากลับมาอยู่บ้านเรา เราก็หาอาชีพทำไปวันๆแบบหาอาชีพทำอ่ะ ทุกคนทำทำได้อยู่ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไข่เก็บไข่แบบนี้ อันนี้ไข่เป็ดธรรมชาตินะ กบไม่ได้เลี้ยงแบบให้อะไร เขาเรียกว่าอะไร ออร์แกนิกเหรอ คือให้กินแค่ข้าว ให้กินแค่นี้ ไม่ได้ให้ให้ ไม่ได้ให้หัวอาหารนะทุกคน แบบไม่ได้ให้หัวอาหารน่ะ เลี้ยงแบบธรรมชาติน่ะ กินอะไรก็กิน ให้ออกกำลังกาย ให้เดิน ไม่ได้ขังด้วย ไม่ได้ขังเขา ให้เขาแบบว่าอยู่แบบ แบบธรรมชาตินะทุกคน เห็นไหม ได้ฟองใหญ่ ปะ ไปดูต้นไม้กัน ทุกคน นี่ฝรั่งของกบมันจะเป็นแบบนี้ ห่อก็เหมือนเดิม เพราะว่าอะไร มันเป็นแบบพอมันโตแล้วมันก็จะเป็นอันนึง เห็นไหมมันเป็นแมง ก็คือประมาณว่ามันแตก ถ้าเอาอะไรมาแบบคล้ายๆว่าเอาอะไรมาฉีดหรือว่าเอาอะไรมาอะไรแบบเนี้ย จริงฝรั่งกบอ่ะ ถ้าดูแลดีๆอ่ะ กินมันเป็นฝรั่งพัน พันกรอบใหญ่แบบเนี้ย ห่ออยู่แต่พอมีแมงเข้าไปเจาะมันก็เป็ดมันก็ไม่อันนี้ทุกคน มันเป็นฝรั่งพันธุ์ใหญ่ พันธุ์ใหญ่อยู่ ก็เน่าทิ้งไปไม่ได้ take care มัน ไม่มีใคร take care เนาะ มาดูนี่ ต้นมะปรางของกบเริ่มโตแล้ว มันก็รอรออัปเดตว่าเรากลับมาอีกสองปีกว่าๆนะ กบจะถ่ายคลิปเอาไว้ แล้วก็เราจะได้มา มา มาอัปเดตว่ากลับมาอีกรอบข้างหน้าต้นนี้มันจะใหญ่แค่ไหนทุกคน ในนี้ต้นมะปรางที่กบได้มาเนาะ ก็ ก็โตขึ้นพอกบลงดินเขาก็สำหรับกบในสายตานะ กบว่าก็ ก็ ก็โตขึ้นนะ แต่มาดูนี่ อันนี้ต้นมะปรางใช่ไหม กบจะถ่ายคลิปเอาไว้ ถ่ายคลิปเอาไว้ว่าตอนที่กบ อันนี้มันเป็นแบบไหนนะ เราจะได้แบบว่ากลับมารอบหน้าเนี่ย เราจะได้รู้ว่า เออ มันโตแค่ไหนนะทุกคน อันนี้ต้นมะปรางของกบค่ะ ไปดูต้น ละมุดนะคะทุกคนอยากให้รู้ว่าอยากให้เห็นกบมาดูแล้ว กบมาดูแล้วรอบนึงแต่ทีนี้เสร็จปุ๊บ อันนี้คือต้นละมุดของคุณอำนาจ แต่นี่มาดูนี่ มีอะไรคะ มีมาสองสองลูกค่ะเล็กๆออกมาแล้ว คุณอำนาจเซฮาย นางวันๆมาไม่มีอะไรหรอก แล้วก็กบอยากบอกว่า มีกา บ้านกบเลี้ยงเป็ดใช่ไหมแม่เขาก็จะเลี้ยงเป็ดเยอะเลี้ยงไก่เยอะแล้วทีนี้เสร็จเขาจะมีคอกคอกเป็ดตรงนั้นน่ะเป็นเป็นเรียกว่าอะไร ไข่เป็ดไข่กาวันนั้นมันโฉบบนหลังคาแบบนี้มันบินไปไข่ฟองใหญ่ขนาดนี้มันคาบบินไปเลยคุณอำนาจก็เลยหาวิธีที่จะ take care ไข่ นี่ทุกคน มาดูนี่ยังกลับมาที่เดิมนี่ต้นละมุดนี่มันออกดอก มันออกดอกทุกคนเห็นไหม นี่มันออกลูกนี่ สุดยอดไหม ไม่รู้ว่าลูกหรืออะไรกบว่าลูกหรือดอกไม่แน่ใจกบก็ไม่ได้ นี่มันออกดอกใช่ไหมดอกมันใช่ไหม ทุกคน นี่ต้นใหญ่มาก นะคะต้นในต้นอันนี้ต้นละมุดเนี่ยกบซื้อมามันก็โตแล้วมันเริ่มโตแล้ว มันโตแล้วทุกคนแต่จริงๆ แต่จริงๆวันนั้นก็โตแต่ไม่ได้โตขนาดนี้แต่มันโตเร็ว กบก็เอาดิน ดินที่ซื้อมานั่นแหละมามามาถมอีก มารอบหน้าเราจะได้รู้แต่ส่วนนี่ มะกรูด เหมือนเดิมไหม <laughs> ไม่รู้แหละรู้แต่ว่ากบมาเด็ด กบมาเด็ดใบมันไปกิน เพราะว่ามาทำกับข้าวก็เออมาเด็ดใบไป ไปกินด้วยน้องชายอยู่หลังบ้านเปิดเพลงเสียงดังไม่รู้ว่า กบจะต้องเอาเพลงมาใส่หรือเปล่านะเพราะว่า น้องชายลูกพี่ลูกน้องกันอยู่หลังบ้านเขาจะชอบเปิดเพลงแบบนี้ทุกวัน ฟังฟังแบบชิลๆของเขา ตัดยงตัดหญ้า ทุกคนโอเคกบก็จะถ่ายเอาไว้แล้วมา มาชมย้อนหลังว่าเออตอนที่ ตอนที่ สองปีหรือสามปีก็ตามไม่รู้อ่ะ กบจะมาตอนไหนเราเก็บเอาไว้ว่ามันโตแค่ไหนนะทุกคนนี่ ต้นมังละเอ่อต้นใบมะกรูด ต้นละมุด แล้วก็ต้นมะปรางนะคะ น้องมาพอดีทุกคนน้องมาพอดีเอ้า ไปนะเด็กเด็กเด็กเลี้ยงวัวเด็กเลี้ยงควาย เอ เอ๊ะ อันนี้เด็กเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอันนู้นเด็กเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด